กลยุทธ์การลงทุนระยะสั้นก็แนะนำนะครับให้เลือกเล่นรายตัวแบบเก็งกำไร ก็เป็นลักษณะ trading buy โดยกลุ่มส่งออกที่ยังขยายตัวเด่นคือกลุ่มไก่อย่าง GFPT และกลุ่มกุ้งคือ C Fresh รวมถึง CPF แล้วก็จะมีกลุ่มชิ้นส่วนก็คือ Delta Calcom รวมถึงตัวของ KCE ด้วยนะครับ ทีนี้พูดถึงไก่แปรรูปนะ
ครับ
อยากจะให้ท่านผู้ชมจับตา มองอีกหนึ่งหุ้นอันนี้คือนอกเหนือจากที่ทางกรุงศรีเขาได้มีการกำหนดกลยุทธ์เหลือไปเห็นหุ้น Food Moment หรือว่า FM
อ๋อ
นะฮะอันนี้เป็นหุ้นขนาดกลาง
ครับ อาใช่
นะแต่อาจจะทุกพูดถึงเนี่ยน้อย
อือฮึอืม
นะฮะ อย่างไรก็ตาม Food Moment ธุรกิจหลักนั่นก็คือการแปรรูปเนื้อไก่แล้วก็ส่งออกไปขายในต่างประเทศด้วยฉะนั้น
อือฮึ
ตัวเลขส่งออกที่ขยายตัวเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญตรงนี้เนี่ย
ครับ
ก็น่าจะเป็นปัจจัยสำคัญที่จะหนุนนำให้ผลประกอบการ โดยเฉพาะงวดไตรมาส 3 ที่กำลังจะมีการรายงานออกมานะฮะของทาง
ครับ
Food Moment เนี่ยน่าจะมีการขยายตัวเพิ่มขึ้นได้อย่างมีนัยสำคัญเช่นกัน แล้วก็ต่อเนื่องไปจนถึงไตรมาส 4 ซึ่งก็ดูแนวโน้มการส่งออกตรงนี้เนี่ยก็น่าจะมีการเติบโตได้ต่อเนื่องนะครับ Food Moment ปัจจุบันนั้นมีอัตราผลตอบแทนเงินปันผลหรือว่า Dividend Yield
ครับ
9.36% นะ
โอ้โฮอันนี้ เกือบๆ10%เลยนะ
สูงลิบเลยนะ
สูงลิบเลยสูงลิบเลยนะครับโอ้โฮ
แล้วก็ซื้อขายบน PE ratio ที่เพียง 5.15 เท่าเท่านั้น
อืม
PBV ที่ 1.03 เท่า
อือฮึ
นะฮะ
ครับ
เทียบเคียงกับหุ้น เอาไก่อื่นๆอย่าง GFPT ก็ถือว่าอยู่ในระดับใกล้เคียงคือ PE 5.86 เท่า แต่ก็ถือว่าสูงกว่าอยู่เล็กน้อยนะครับ CPF ปัจจุบัน
อา อือฮึ
5.91 เท่าแต่
อือฮึ
yield เนี่ย 4.59%
โอ้โฮอันนี้มากกว่า CPF เท่าตัวเลยนะสำหรับ M นะครับ
มีข่าวดีเรื่องของยอดส่งออก
อืมนะครับ
ก็ถือว่ามีการขยายตัวเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะครับ ก็เมื่อวานนี้เนี่ย เปิดเผยโดยสำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้าหรือว่าสนค โดยคุณนันทพงศ์จิระเลิศพงศ์ผู้อำนวยการ สำนักนโยบายและยุทธศาสตร์การค้า โดยระบุว่าการค้าระหว่างประเทศในรอบเดือนกันยายนที่ผ่านมานะครับ ปรากฏว่ายอดส่งออกนั้นมีมูลค่าอยู่ที่ 30,971 ล้านเหรียญสหรัฐ ก็เติบโตเพิ่มขึ้นนะครับ 19% จากก่อนหน้านี้ที่ตลาดคาดการณ์ว่าจะขยายตัวอยู่ที่ราว 7-7.2% ตัวเลขดังกล่าวก็ถือว่าเป็นอัตราการขยายตัวที่สูงสุด ในรอบ 42 เดือน และก็การส่งออกของไทยนะครับยังคงขยายตัวต่อเนื่องเป็นเดือนที่ 15 ส่วนในแง่ของมูลค่าการส่งออกถือว่ามีมูลค่าสูงสุด ในรอบ 4 เดือน ด้านมูลค่าการนำเข้านะครับอยู่ที่ 29,696 ล้านเหรียญสหรัฐก็ขยายตัวมา 17.2% บวกลบคูณหารออกมานะครับก็เป็นผลทำให้เดือนกันยายน
ครับ
ที่ผ่านมาเนี่ย ไทยเกินดุลการค้าอยู่ 1,275 ล้านเหรียญสหรัฐ
นะครับแล้วก็ถ้าดูในแง่ของ ยอดรวมทั้งในรอบ 9 เดือนของปีแรกของ 9 เดือนแรกของปีนี้นะครับตั้งแต่มกราถึงเดือนกันยายนนะครับปรากฏว่ามูลค่าการส่งออกโดยรวมนะครับอยู่ที่ 254,146 ล้านเหรียญสหรัฐด้วยกันครับก็มีการขยายตัวเนี่ย 13.9% นะครับส่วนมูลค่าการนำเข้าโดยรวมนะครับอยู่ที่ 254,576 ล้านเหรียญสหรัฐครับก็มีการขยายตัว 11.9% นะครับก็ส่งผลทำให้รอบ 9 เดือนนะครับไทยเนี่ยมีการขาดดุลการค้า 429 ล้านเหรียญสหรัฐด้วยกันนะครับ
ทีนี้ก็ <coughs> คงต้องไปดูตัวสาเหตุนะครับที่ทำให้ยอดส่งออกนั้นมันพุ่งทะยาน กลับขึ้นมาได้เนี่ย <coughs> ก็ดูหลักๆแล้วจะมาจากเรื่องของเศรษฐกิจโลกที่มีการฟื้นตัว
ครับ
รวมถึงแรงกดดันจากมาตรการภาษีของสหรัฐเริ่มมีการผ่อนคลายลงนะครับก็เห็นความชัดเจนมากยิ่งขึ้น ขณะเดียวกันเนี่ยอัตราภาษีที่ไทยได้รับนะ ในแง่ของ reciprocal tariff เนี่ยก็ถือว่าอยู่ในระดับที่สามารถแข่งขันได้กับประเทศคู่แข่ง ประกอบกับวัฏจักรการส่งออกสินค้าในกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ก็ยังคงมีการเติบโตอย่างต่อเนื่องในหลายตลาด
นะครับแล้วก็มีการประเมินนะครับว่าหากมูลค่าการส่งออกในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีนี้ก็คือช่วงระหว่างตุลาคมนี้ไปถึงเดือนธันวาคมนะครับสามารถทำได้นะครับเฉลี่ยอย่างน้อยเดือนละ 25,000 ล้านเหรียญสหรัฐก็คาดว่าภาพรวมของทั้งปีนะครับการส่งออกของไทยจะมีการขยายตัวระดับ 9.4 ถึง 10.4% นะครับก็ถือว่าสูงกว่าเป้าหมายเดิมที่มีการคาดการไว้ว่าจะมีการเติบโตเพียงแค่ 2-3% นะครับก็คิดเป็นมูลค่ารวมๆนะครับอยู่ที่ 3.29 ถึง 3.32 แสนล้านเหรียญสหรัฐด้วยกันนะครับ
ก็ดูแนวโน้มเนี่ยยังคงจะมีการขยายตัวต่อเนื่องแต่อาจจะขยายตัวในอัตราที่ชะลอลงนะครับ
ครับ
โดยแรงสนับสนุนหลักก็ยังมาจากการเติบโตของอุตสาหกรรมเทคโนโลยีดิจิทัลรวมถึงสินค้าเกษตรแปรรูปและอาหารที่ก็ยังคงมีความต้องการในตลาดโลกอย่างไรก็ตามยังมีปัจจัยเสี่ยงที่ต้องติดตามนะครับนั่นก็คือเรื่องของมาตรการตอบโต้ทางการค้าระหว่างสหรัฐแล้วก็จีนที่ก็เป็นปัจจัยสร้างแรงกดดันรวมถึงความผันผวนต่อห่วงโซ่อุปทานโลก โดย มีอีกหนึ่งความเสี่ยงนะฮะที่เกิดขึ้นนั่นก็คือภาวะชัตดาวน์ของสหรัฐที่ก็อาจจะมีความยืดเยื้อนะครับซึ่งก็จะส่งผลกระทบต่อการขนส่งสินค้าด้วยเช่นกัน ในปรากฏการณ์ตรงนี้เองทางบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรี ก็มีการระบุนะครับเกี่ยวกับกลุ่มธุรกิจส่งออกที่มีการเติบโตดีเช่นไก่แปรรูปที่มีการขยายตัว 19 เดือนติดต่อกันโดยในเดือนกันยายนเนี่ยมีการขยายตัว 9.7% แล้วก็ช่วง 9 เดือนแรกของปีนี้ขยายตัว 6.9% นะครับตรงนี้ก็มองเป็นบวกต่อหุ้น GFPT และ CPF รวมถึงในส่วนของกุ้งสดแช่เย็นแช่แข็งนะฮะมีการขยายตัวมา 5 เดือนติดต่อกันแล้ว
ครับ
ซึ่งในเดือนกันยายนเนี่ยขยายตัวอีก 5.9% ขณะที่ภาพรวมของ 9 เดือนแรกมีการขยายตัว 11.7% ตัวเลขตรงนี้ถือเป็นจิตวิทยาเชิงบวกนะฮะต่อหุ้น CPF TU Asian รวมถึงตัวของ C Fresh แล้วก็ยังมีกลุ่มน้ำตาลทรายด้วยใช่ไหม
ครับก็กลุ่มน้ำตาลทรายก็ถือว่ากลับมาขยายตัวนะครับโดยเดือนกันยายนนะครับมีการขยายตัวถึง 43% นะครับก็ผลักดันให้ตัว 9 เดือนแรกนะมีการขยายตัวอยู่ที่ 11.7% นะครับก็ถือว่าเป็นจิตวิทยาเชิงบวกสำหรับหุ้นที่เกี่ยวข้องกับน้ำตาลนั่นก็คือตัวของ KSL ตัวของ KTIS และก็ตัวของ KBS นะครับในด้านเครื่องโทรศัพท์และอุปกรณ์และส่วนประกอบนะครับก็มีการขยายตัว 4 เดือนติดต่อกันเลยนะครับโดยในเดือนกันยายนนะครับมีการขยายตัว 65% นะครับก็ผลักดันให้ 9 เดือนแรกนะครับมีการขยายตัว 4.6% นะครับแล้วก็กลุ่มเครื่องคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์นะครับก็มีการขยายตัว 18 เดือนติดต่อกันนะครับโดยในเดือนกันยายนนะครับมีการขยายตัวถึง 57.9% ก็ทำให้ 9 เดือนแรกนะครับมีการขยายตัวถึง 64.5% ก็ถือว่าเป็นผลเชิงบวกกับกลุ่มชิ้นส่วน ไม่ว่าจะเป็นเดลต้าฮาน่าแล้วก็ตัวของเคลคอมนะครับ
สุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของรถยนต์อุปกรณ์และส่วนประกอบนะครับที่มียอดส่งออกขยายตัว 14.6% แต่ถ้ามองภาพรวม 9 เดือนแรกของปีนี้ถือว่ายังคงติดลบอยู่เล็กน้อยประมาณสัก 0.7% ซึ่งหุ้นที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของ KCE กลยุทธ์การลงทุนระยะสั้นก็แนะนำนะครับให้เลือกเล่นรายตัวแบบเก็งกำไร ก็เป็นลักษณะ Trading Buy โดยกลุ่มส่งออกที่ยังขยายตัวเด่นคือกลุ่มไก่อย่าง GFPT และกลุ่มกุ้งคือ C Fresh รวมถึง CPF แล้วก็จะมีกลุ่มชิ้นส่วนก็คือ Delta Calcom รวมถึงตัวของ KCE ด้วยนะครับทีนี้พูดถึงไก่แปรรูปนะ
ครับ
อยากจะให้ท่านผู้ชมจับตา มองอีกหนึ่งหุ้นอันนี้คือนอกเหนือจากที่ทางกรุงศรีเขาได้มีการกำหนดกลยุทธ์เหลือไปเห็นหุ้น Food Moment หรือว่า FM
อ๋อ
นะฮะอันนี้เป็นหุ้นขนาดกลาง
ครับ อาใช่
นะแต่อาจจะทุกพูดถึงเนี่ยน้อย
อือฮึอืม
นะฮะ อย่างไรก็ตาม Food Moment ธุรกิจหลักนั่นก็คือการแปรรูปเนื้อไก่แล้วก็ส่งออกไปขายในต่างประเทศด้วยฉะนั้น
อือฮึ
ตัวเลขส่งออกที่ขยายตัวเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญตรงนี้เนี่ย
ครับ
ก็น่าจะเป็นปัจจัยสำคัญที่จะหนุนนำให้ผลประกอบการโดยเฉพาะงวดไตรมาส 3 ที่กำลังจะมีการรายงานออกมานะฮะของทาง
ครับ
Food Moment เนี่ยน่าจะมีการขยายตัวเพิ่มขึ้นได้อย่างมีนัยสำคัญเช่นกันแล้วก็ต่อเนื่องไปจนถึงไตรมาส 4 ซึ่งก็ดูแนวโน้มการส่งออกตรงนี้เนี่ยก็น่าจะมีการเติบโตได้ต่อเนื่องนะครับ Food Moment ปัจจุบันนั้นมีอัตราผลตอบแทนเงินปันผลหรือว่า Dividend Yield
ครับ
9.36% นะ
โอ้โฮอันนี้ เกือบๆ 10%เลยนะ
สูงลิบเลยนะ
สูงลิบเลยสูงลิบเลยนะครับโอ้โฮ
แล้วก็ซื้อขายบน PE ratio ที่เพียง 5.15 เท่าเท่านั้น
อืม
PBV ที่ 5.03 เท่า
อือฮึ
นะฮะ
ครับ
เทียบเคียงกับหุ้น เอาไก่อื่นๆอย่าง GFPT ก็ถือว่าอยู่ในระดับใกล้เคียงคือ PE 5.86 เท่า แต่ก็ถือว่าสูงกว่าอยู่เล็กน้อยนะครับ
อา อือฮึ
CPF ปัจจุบัน 5.91 เท่าแต่
อือฮึ
yield เนี่ย 4.59%
โอ้โฮอันนี้มากกว่า CPF เท่าตัวเลยนะสำหรับ FM นะครับ
ก็ท่านผู้ชมลองศึกษาดูข้อมูลนี้นะฮะคืออย่างน้อยเนี่ยมันเหมือนมี
อือฮึ
safety net สำหรับการลงทุนตั้งแต่ระยะกลางขึ้นไปนั่นก็คือ yield
ครับ
ที่ปัจจุบันสูงถึง 9.36% แล้วพอมามองภาพในปัจจุบันแล้วก็ต่อเนื่องไปถึงอนาคตเนี่ยก็ดูจากแนวโน้มส่งออกไก่แปรรูปที่ยังมีการขยายตัวต่อเนื่อง
อือฮึ
ก็จะเป็นปัจจัยที่ทำให้ผลประกอบการของ Food Moment และผู้ประกอบการรายอื่นๆก็ยังคงขยายตัวได้ ฉะนั้นความสามารถในการจ่ายเงินปันผล
อืม
นะอย่างน้อยที่สุดก็คือไม่น่าจะน้อยไปกว่าเดิม
อาใช่
งั้นที่ยิวในปัจจุบันตรงนี้
โอ้โฮนะ
ก็ต้องบอกว่ามันสืบเนื่องมาจากราคาหุ้นที่มันต่ำเกินพื้นฐาน
อาๆใช่ครับ
นะฮะด้วยภาวะการของตลาดอย่างที่ท่านก็ทราบกันดี
อืม
อันนี้ก็ลองพิจารณาข้อมูลตรงนี้ดูนะครับ
ครับ